สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ชายหาดบ้านบูโบยนะคะ ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูลนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเขาเก็บหอยกันนะคะ เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าเป็นหอยอะไรนะคะ ไปเลย ตามไปดูเลยค่ะ หิ้วถังนึงแล้วกลับบ้านไป หอยอะไรก็น้อง อ๋อ อะไรหอยลักไก่ด้วยนี่ มานานแล้วไหมคะนี่ อ๋อ ได้ก็ลุยเนาะ อ๋อ อันบ้านเติ้นอยู่ตรงไหน อ๋อ ตอนไกล หอยเจดีย์หรือหอยหลักไก่นะคะ เขาขายกันกิโลละ 20 บาทค่ะ ที่นี่คนก็ดูชำนาญมากเลยค่ะ มันฝังอยู่ใต้ดินค่ะ เจาะลงไปปุ๊บนี่รู้เลยว่าต้องได้แน่ๆ ค่ะ หาปุ๊บได้ ขายที่นี่เลยค่ะ มีคนซื้อเรียบร้อยนะ กิโลละ 50 บาท หอยหวานนะคะ กับหอยเจดีย์ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ค่ะ อันนี้คือหอยหวานค่ะ และอันนี้คือหอยเจดีย์หรือหอยหลักไก่นะคะ หอยเจดีย์โลเท่าไหร่ก็ 25 บาท นี่ขายหมดเลยกัน ใช้เวลาหากี่ชั่วโมงนี่ หาตรงนี้ ใกล้ตรงนี้เลยเนาะ มาทาน มาทาน ตัวใหญ่ไหม อันนี้คือหอยเจดีย์นะคะ หรือหอยหลักไก่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ อันนี้หอยตะเภานะคะ กิโลละ 400 ถึง 500 บาทนะคะ วันหนึ่งอาจจะได้ถึงกิโล 2 กิโลอยู่นะคะ ที่หาได้อยู่ ดูบรรยากาศนะคะ ผู้คนมากันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนเย็นๆ ตอนน้ำลงเนี่ย มาหาหอยกันนะคะ ถ้าเกิดได้หอยตะเภาไปวันละ 2 กิโลก็วันละ 1,000 บาทใช่นะคะ รายได้งามเลยค่ะ ชายทะเลบ้านบุโบยค่ะ ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูลค่ะ เป็นที่อยู่หากินของชาวบ้านแถบนี้นะคะ บางคนก็มาหาไปช่วยงานนะคะ มีงานแต่งงานในหมู่บ้านนะคะ ก็มาเก็บหอยเจดีย์หรือหอยหลักไก่นะคะ พาไปช่วยงานกัน ส่วนใหญ่ก็เอาทำเมนูยำนะคะ แล้วก็บางส่วนก็มาหาหอยตะเภานะคะ แล้วก็หอยหวานตามที่เห็นไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เป็นรายได้งามเลยค่ะสำหรับในหมู่บ้านนะคะ